ทำอะไรครับเนี่ย
หากุญแจครับ
ตัวไหนครับ
รีโวขับสี่ครับ
อ๋อ
เราจะมาอวยโตโยต้าบ้างเนี่ย
อ่า
ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเจ้า Revo Rocco ขับ 4 ปี
อ่า
2018 ซึ่งวันนี้ เราจะมาเปรียบเทียบกับ Ford ที่เราขับไปรอบที่แล้วกัน
คลิปที่แล้วใครยังไม่ดูย้อนไปดูก่อนนะ
ย้อนไปดูได้นะครับ ในเมื่อเราจะไปเปรียบเทียบกัน ผมถามคุณก่อนเลยในเรื่องของการขับขี่ คิดว่าเป็นไง
การขับขี่เหรอ ผมความรู้สึกผมอย่างแรกเลยที่กระโดดขึ้นมานั่งคือความกระด้าง กว่าฟอร์ด
อ๋อเรื่องช่วงล่าง
แต่ใช่แต่ผมว่านะ มันเนื่องจากว่าฟอร์ดคันนั้นเป็นโช้ค Profender ซึ่งคันนี้มันเป็นพื้นฐานเป็นโช้คเดิมซึ่งมันจะต่างกันอยู่แล้วแหละผมว่ามันจะไปเทียบกันไม่ได้หรอกถ้าเรื่องช่วงล่างอ่ะ
อ๋อ ใช่ช่วงล่างอันนั้นเคยแต่งมานะ
ใช
อันนี้เป็นเดิมๆอ่ะขอบอกก่อนว่า
่
Ford คลิปที่แล้วของเราเป็นตัว 2.2 นะครับ แต่คันนี้เป็นตัว 2.8 เราจะเปรียบเทียบกันแค่คร่าวๆเท่านั้นพอ ต่อมาเราจะมาพูดถึงเรื่องออปชันภายในแล้วกัน ฝั่งนู้นเป็นเบาะปรับไฟฟ้าไหมครับคุณฤทธิ์
ไฟฟ้าครับเหมือนฟอร์ดเลยฝั่งนู้นล่ะครับฝั่งคนนั่ง
เป็นไฟฟ้าฝั่งนี้เป็นธรรมดาก็เท่ากัน
โอเคถือว่าสินเสมอกัน
อ่ะเสม อกัน
กักเหมือนกันทั้งคู่
กลางเหมือนกัน <laughs> ส่วนตัวนี้แอร์มันไม่ใช่แบบดิจิตเนาะเป็นแอร์ปรับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
แต่นี้มีแอร์หลังนะ
แอร์หมุน อันนี้มี
น่า
เนี่ยไอจุดนี้ที่
นั่นแหละนั่นแหละ
Revo
นั่นแหละข้อดีของรีโวครับ
ได้ครับข้อหนึ่งส่วนเรื่องความกว้างผมว่าฟอร์ดกินขาดในเรื่องนี้นะคันนี้ข้างแคบหน่อย
ค่อนข้างที่จะบีบตัวนิดนึงเนาะ
นี่ผมตัวนี้ผมยังนั่งแล้วรู้สึกแขนขาติดเลยอ่ะ
ข้างหลังเป็นไงครับนั่งข้างหลังอะ
ก็ ถือว่าแคบกว่าครับเบาะมันก็นั่งสบายกว่าฟอร์ดนิดนึง
ใช่ใช่
เพราะว่าฟอร์ดคันนั้นมันจะเป็นเหมือน เบาะที่มัน slope ลงนะ
ใช่ครับ
ทิมทิมทิมตูดลงไปอ่ะ อันนี้ก็จะแบบนั่งสบายหน่อย
ส่วนเรื่องอย่างอื่นหน้าจอคันนี้จะมี navi นะ แต่ด้วยเรื่องหน้าจอออปชั่น ผมว่าผมยกให้ฟอร์ดว่ะ อย่างคันเนี้ยซื้อไปก็ในเรื่องของอะไหล่ รถเจ้าตลาดเนาะอะไห
พอดี
ใช่
พอดี
ล่ถูก
ข้อดีของมันเลยคืออะไรเหมือนที่คุณบอก
อะไหล่ถูกหาง่ายศูนย์แบบมีเต็มไปหมดเลย
ใช่
ส่วนฟอร์ดก็เป็นแบบรถยุโรปอาจจะเรื่องอะไหล่แพงนิดหน่อยนะ
ดูแล้วออปชันก็คล้ายๆกันหลายๆอย่างนะอย่างเช่น multifunction อย่างเงี้ย
ใช่ก็ไม่ต่าง
cruise control ก็มี
กันมาก
ขับสี่ก็ปรับตรงนี้ซึ่ง Ford ก็เหมือนกันเป็นปุ่มหมุนๆเหมือนกัน
ปุ่มหมุนนะใช่แล้วแต่คันนี้มีให้เลือกโหมดระหว่าง Eco กับโหมด เหมือนโหมด power
power ฟอร์ดไม่มี
ฟอร์ดไม่มีใช่ตรงนี้
ข้อนี้ฟอร์ดไม่มี อันนี้มันก็มีเกียร์เล่นเหมือนกันเนาะแล้วก็มี power มี eco แต่ตอนนี้ผมขับ eco อยู่
ใช่ อ่ะแล้วสำหรับคันนี้คุณคิดว่าอัตราเร่งเป็นไงบ้าง
ผมว่านะยังไงจะน่าจะแรงกว่าฟอร์ดอะค่ายเจ้าตลาดผมว่าเรื่องเครื่องเขามาเด่นสุดอยู่แล้วเนี่ยไม่ได้หรอกเรื่องนี้
ผมว่าเครื่องโตโยต้าแรงกว่าแน่นอนเพราะ พอคุณเหยียบอะผมก็รู้สึกถึงแรงแบบอัตราเร่งที่มันขึ้นเลยอะ คือเหยียบแล้วไปอะฟอร์ดมัน
เออ
บางทีเหยียบมันต้องรอรอบเนาะ
เฮียเฮียเฮีย
อุ้ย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 
เฮียเฮียเฮีย
อุ้ย
เฮ้ยเบรกดี
เฮ้ยเบ รกแม่งดีเบรกดีกว่าฟอร์ดอีกอะ
เบรกดี เออ เบรกดีอ่ะอันนี้หนึ่งสิ่ง
เนี่ยหนึ่งเลยเนี่ยเบรกดีเนี่ย
เบรกดีมาก
นั่งหลังเป็นไงตกใจไหม
ก็ไม่ค่อยรู้สึกว่าเบรกอ่ะเออจริง
เออ
ขาดแน่นอน
อ่ะอีกอย่างหนึ่ง อัตราการกินน้ำมัน
เออ
โอ้โหคันนี้ผมว่ายังไงก็กินขาด
หมายถึงประหยัดกว่า
ใช่ประหยัดกว่าแน่นอน
อ๋อ
ถ้าเป็นฟอร์ดเท่าไหร่
ฟอร์ดวันนั้นเราขับอยู่ประมาณ7 ถึง 8 โลลิตรนะ
อ่าใช่
ขับแบบไม่เหยียบไม่กระชากอะ อ่ะรวมๆแล้วผมขอสรุปเป็นว่าผู้ใช้ท่านใดชอบ รถที่เป็นเดิมๆแล้วแบบว่าไม่ต้องmaintenance
อ่า
อะไรที่มันราคาสูงเกินไปอะไรถูก่ๆแล้วราคาเขาเรียกราคาแข็งนี่หว่าเวลาขายต่อเงี้ย
อ่าใช ราคาไม่ร่วงอืม
ผมให้คันนี้นะถ้าเป็นเรื่องอย่างนั้น
อ่า อ่า
ถ้าคุณต้องการพวก performance เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเรื่องแบบ ที่คุณไม่คิดถึงราคาขายต่ออ่ะ แบบคุณจะใช้ยาวๆเลยใช้ยันรถพังอ่ะ
อ่าก็ไปให้ฟอร์ดเนาะ
ผมให้ฟอร์ด เออ
แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน
แล้วแต่ความชอบดีกว่า
คุณผู้ชมคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์มาใต้ล่างดู
อ่าใช่
นะเราจะได้แบบ รู้กันว่าอันไหนเป็นยังไงนะหรือใครเคยมีประสบการณ์อะไรก็ลองมาแชร์ประสบการณ์กันได้
ใช่ ใช่ใช่ใช่แต่ถ้าเป็นคันนี้นะผมขออวยเรื่องหนึ่งคือทน
โอ้
ทนโคตรๆ
ด้วยความที่มันเป็นไฮตระกูลไฮลักซ์
ผมบอกเลย อ่า
ซึ่งตระกูลเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าแม่งอึดติดทนมาก
ใช่ ถ้าคนต้องการซื้อไปใช้ยาวๆเลยผมแนะนำคันนี้นะ
ใช้ได้ยัน
สำหรับผมนะ
ลูกหลานบวชยังได้เลย
อ่าใช่โอ้โหใช้
ยาวอ่ะ
ยาวๆเลย
ไม่ต้องห่วงเรื่องอะไรมี
แน่นอนมี
อยู่แล้ว
คุณไปเสีย
ตามท้องตลาดทั่วไป
คุณไปเสียต่างจังหวัดเนี่ยคุณขับไปไงคุณก็เจอร้าน
ใช่
ซ่อมได้
ทุกร้านทุกร้านอะซ่อมได้คันเนี้ย
ก็ประมาณนี้อ่ะประมาณนี้
คร่าวๆประมาณนี้เนาะ แบบใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อของเราได้ที่ช่องทางข้างล่างนี้เลย
หรือย้ำอีกทีหนึ่งติดต่อที่เบอร์โทร 061-457-8888 ตรงนี้เลยตรงนี้เลยเดี๋ยวขึ้นไว้ตัวใหญ่เลย
ใช่ สำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอเอาเจ้านี่ไปลุยก่อนนะ
เอาไปลุยดีกว่า
ใช่สำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ